ขั้นตอนที่สามเนี่ยมันคือการสร้างข้อตกลงมารยาทกติกาการเรียนรู้ร่วมกันให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะบอกถึงความกังวลความต้องการแล้วก็ความคาดหวังของตัวเองในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับกลุ่ม
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะลงโทษกันและกันครับมันต้องตั้งกฎขึ้นมาตั้งข้อตกลงขึ้นมาเพื่อที่จะเอื้อต่อกันและกันยกตัวอย่างเช่นเวลาเราบอกว่าเฮ้ยมีเรื่องเราต้องตรงต่อเวลาต้องตรงต่อเวลาเนี่ยมันมองได้สองแบบครับมองในฐานะที่มันเป็นกฎก็ได้ว่าเฮ้ยใครมาไม่ตรงเวลาเนี่ยนะฉันจะปรับโอ้มีการสร้างบทลงโทษอะไรต่างๆขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ใช่ครับเรามองว่าข้อตกลงมันเอื้อต่อกลุ่มต่างหากแปลว่าเอ้ยทำไมเราต้องตรงต่อเวลา เราตรงต่อเวลาเพราะว่าเราเคารพเพื่อนที่มาด้วยกันแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการเราใช้เวลาร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ใช่ให้ใครมารอใครมันก็จะเป็นเรื่องของการตรงต่อเวลาเรื่องของการรักษาความสะอาดการจัดการสถานที่ร่วมกันคอยช่วยกันดูแลกันและกันใส่ใจกันและกันการถามไถ่ความรู้สึกของกันและกันอย่างนี้เป็นต้นก็คือแล้วแต่ว่าเราในกลุ่มนั้นเนี่ยเราจะสร้างข้อตกลงเรื่องอะไรเป้าหมายคือการทำให้บรรลุเป้าหมายที่เราตั้งกันขึ้นมาให้ได้มากที่สุดนี่คือส่วนของข้อตกลงข้อถัดมาอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่มีความเข้าใจไม่ตรงกันเยอะมากนะครับก็คือมักจะมีข้อตกลงแบบหนึ่งก็คือบอกว่าเฮ้ยในพื้นที่นี้เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกผมเข้าใจว่าเราหวังว่าการพูดแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การที่เราสบายใจที่จะได้นำเสนอความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่แต่ว่าผมอยากจะเสนออีกมุมหนึ่งก็คือว่าเรามีผิดมีถูกได้ถ้าเราบอกว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเนี่ยมันอาจจะมีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การหลีกเลี่ยงความขัดแย้งคือใครพูดอะไรมาก็ถูกไปหมดปัญหาก็คือแล้วเราจะตัดสินใจกันยังไงล่ะถึงที่สุดมันต้องมีการตัดสินใจแต่ทีนี้การตัดสินใจที่ว่านี้เนี่ยเราต้องตระหนักรู้ไว้ตลอดเวลาว่าการตัดสินใจทุกครั้งของเราเนี่ยมันมีโอกาสผิดทั้งนั้นแหละนะครับเราเผื่อไว้ตรงนี้แปลว่าถ้ามันมีโอกาสผิดมันคือเราเปลี่ยนแปลงได้ครับข้อตกลงเปลี่ยนแปลงได้เป้าหมายเปลี่ยนแปลงได้ข้อเสนอต่างๆความคิดเห็นต่างๆมุมมองต่างๆเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าณเวลานี้ณขณะนี้เรามีความเห็นแบบนี้เมื่อโยนเข้าไปที่วงแล้วมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราก็โอเคไงฮะเราจะได้มีการถกเถียงและแลกเปลี่ยนกันดังนั้นผมมองว่ามันจำเป็นต้องมีการมีผิดมีถูกในข้อเสนอต่างๆในประเด็นต่างๆที่เราพูดคุยแต่การผิดการถูกเหล่านั้นถ้าหากว่าฟาเนี่ยสามารถทำให้การผิดและการถูกเหล่านั้นเนี่ยมันนำไปสู่การงอกเงยทางสติปัญญาร่วมกันการงอกเงยประสบการณ์ร่วมกัน แล้วก็เป็นการลองผิดลองถูกที่เราจะเติบโตไปข้างหน้าไปสู่เป้าหมายได้ดังนั้นการผิดการถูกในที่นี้มันจึงไม่ใช่เป็นการตัดสินตัวบุคคลมันตัดสินแค่เนื้อหานั้นๆข้อเท็จจริงนั้นๆความเห็นนั้นๆเท่านั้นเพื่อที่จะทำให้คนสามารถที่จะกล้าผิดได้สามารถที่จะแย้งกันได้ ไม่เก็บความรู้สึกเอาไว้ว่าอุ้ยเราจะต้องเกรงใจกันมันไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะมีทัศนคติแบบนั้นก็ไม่เป็นไรนะถึงแม้ทัศนคติเหล่านั้นมันจะไปละเมิดคนอื่นก็ตามไม่ได้อันไหนละเมิดเราต้องไม่ยอมแล้วเราก็พูดคุยถกเถียงกันมันจะสร้างวัฒนธรรมของการถกเถียงไม่ยอมขัดแย้งและหาวิธีการจัดการความขัดแย้งนั้นร่วมกันไม่ใช่อยู่เงียบๆสยบยอมแล้วก็ปล่อยๆมันไปซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่อาจจะส่งเสริมวัฒนธรรมเงียบขึ้นมาอีกแบบหนึ่งสิ่งสำคัญของข้อตกลงอีกอันหนึ่งนะครับที่จะละเลยไม่ได้ก็คือว่ามันมีข้อตกลงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าข้อตกลงนี้จะอยู่ตลอดไปนะครับเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยภายใต้มติการประชุมการพูดคุยกันเรามีข้อตกลงก็ก็เปลี่ยนข้อตกลงได้นะครับร่วมกันคิดร่วมกันสนทนากันขึ้นมาอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าตัวข้อตกลงนี้เนี่ยมันควรจะเป็นข้อตกลงที่อยู่ภายใต้ข้อตกลงเดียวกันร่วมกันทุกคนในกลุ่มคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยข้อตกลงนี้บังคับใช้เฉพาะบางคนฟาไม่ต้อง ฟาจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นอันนี้มันจะไม่ใช่ภาวะพื้นที่ปลอดภัยนะครับไม่เกิดภาวะที่มันเท่าเทียมกันหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารที่เข้ามาในที่ประชุมนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่อีกกฎนึงนะครับผู้ปฏิบัติงานอยู่อีกกฎนึงมันมันไม่ใช่ไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้ เอื้อต่อการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเลยมันเอื้อต่อการสร้างการแบ่งแยกและปกครองซะมากกว่า องค์ประกอบที่สำคัญอันสุดท้ายสำหรับเรื่องนี้ก็คือบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการฟังกันและกันการสร้างบรรยากาศที่มันเอื้อต่อการฟังกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดูไม่ปกติในสังคมแบบวัฒนธรรมเงียบนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฟาจะต้องสร้างมันขึ้นมานะครับซึ่งในรายละเอียดเนี่ยผมจะพูดต่อในคลิปถัดๆไปหลังจากนี้ในเรื่องของทักษะการฟังแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะต้องสร้างข้อตกลงหรือว่าสร้างกติกาหรือว่าสร้างวัฒนธรรมพื้นฐานเนี่ยร่วมกันให้กับกลุ่มนะครับว่าเราฟังกันเราจะได้ยินกันเราจะไม่พูดแทรกกันเวลามีใครจะพูดจำเป็นต้องยกมือก่อนเราจะต้องฟังอีกคนพูดให้จบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต้องสร้างบรรยากาศที่อาจจะอยู่ในข้อตกลงก็ได้หรือว่าสร้างบรรยากาศนี้ที่ฝ่าค่อยๆแทรกเข้าไปว่าเราจะสร้างให้ทุกคนเนี่ยได้พูดและมีคนฟัง